สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและการรีวิวเกี่ยวกับยานเกราะรถถังและเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงรถถังรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็คือ เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix Tank ของกองทัพไทยรถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการต่อยอดจากตำนานเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog เท่านั้นแต่ยังถูกปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยทั้งด้านอาวุธ ระบบป้องกันและเทคโนโลยีการรบเพื่อให้ตอบสนองต่อสนามรบยุคใหม่ที่ซับซ้อนและอันตรายกว่าที่เคยเป็นมา เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นรถถังเบาที่มีความคล่องตัวสูง เน้นการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างฉับไว จุดเด่นหลักของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างขนาดที่กระทัดรัด น้ำหนักที่ไม่มากเกินไปและพลังการยิงที่ทรงพลังเกินกว่ารถถังเบาทั่วไป ตัวรถถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมเกราะยุคใหม่ที่สามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะเบาและปืนใหญ่ต่อสู้รถถังขนาดเล็ก รวมถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาเอราในบางจุดเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานการโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถัง สิ่งที่ทำให้ เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix แตกต่างจาก เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog รุ่นดั้งเดิมก็คือการอัปเกรดปืนใหญ่หลักจากขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ไปสู่ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ กระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่กระสุนสมาร์ทที่ควบคุมวิถีได้ ระบบควบคุมการยิงถูกปรับให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน ระบบตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะที่แม่นยำทำให้พลประจำรถสามารถเข้าตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ทัศนวิสัยจำกัด ในด้านการเคลื่อนที่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จเจเนเรชันใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า แปดร้อย แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังคงรักษาความเร็วได้ดีบนเส้นทางวิบาก ความคล่องตัวสูงช่วยให้รถถังรุ่นนี้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภูมิประเทศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยพื้นที่ป่าภูเขาและเส้นทางที่ไม่ราบเรียบระบบกันสะเทือนแบบใหม่ยังช่วยให้ลูกเรือภายในรู้สึกสบายขึ้นเมื่อปฏิบัติการเป็นเวลานาน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ไม่ควรมองข้าม ห้องควบคุมถูกติดตั้งด้วยจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนหรือระบบสั่งการภายนอกได้ทันที ทำให้ผู้บังคับการรถสามารถรับข้อมูลสถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์ การสื่อสารภายในและภายนอกถูกยกระดับให้เข้ากับมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ซึ่งช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกับกองกำลังพันธมิตร พลประจำรถถังประกอบด้วยสี่นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลขับและพลบรรจุกระสุนอย่างไรก็ตามในอนาคตรถถังรุ่นนี้ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติได้หากต้องการ เพื่อเพิ่มอัตราการยิงต่อเนื่องและลดภาระของพลประจำการลง ด้านการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศและโดรน เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix มีระบบตรวจจับและรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สามารถป้องกันการถูกโจมตีด้วยโดรนติดอาวุธหรือจรวดนำวิถีบางประเภท ระบบยิงควันพรางตัวอัตโนมัติช่วยให้รถสามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรดหรือเลเซอร์จากอาวุธของศัตรู ในสนามรบจริงรถถังรุ่นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อชนกับรถถังหลักอย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ ที เก้าสิบ โดยตรงแต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นกำลังเสริมเชิงยุทธวิธี เคลื่อนที่เร็วตีโอบและสนับสนุนทหารราบนอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นยานเกราะลาดตระเวนติดอาวุธหนักที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับหน่วยรบขนาดเล็ก การออกแบบดังกล่าวถือเป็นการตอบโจทย์ของกองทัพไทยที่ต้องการยานเกราะเบาแต่ทรงพลัง ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในประเทศไทย รถถัง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Phoenix ถูกติดตั้งระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อรองรับอุณหภูมิร้อนจัดของเขตร้อนชื้น